สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่แอน check out ออกจากโรงแรม katathong รีสอร์ทแอนด์สปาที่พังงาค่ะ เราจะเดินทางกันไปต่อที่อุทยานแห่งชาติเขาสกค่ะ ความตั้งใจก็คือแอนว่าแอนจะไปออกรอบเช้าที่สนามกอล์ฟเขื่อนรัชประภา แต่ยังไงเดี๋ยวดูสภาพอากาศอีกทีค่ะ ว่าถ้าไปถึงถ้าร้อนมากเนี่ยเราก็อาจจะไม่ออกรอบเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะเป็น heat stroke กัน เส้นทางที่เราเดินทางนะคะ ดูจากใน Google Map แล้วเนี่ยมันจะไปได้ทั้งซ้ายและขวานะเพื่อที่จะไปอุทยานแห่งชาติเขาสก แต่ว่าแอนเลือกเดินทางไปทางขวาค่ะ ก็คือออกจากรีสอร์ทเนี่ยแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วหลังจากนั้นก็วิ่งเข้าทางหลวงหมายเลข 4 ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยเส้น 415 เส้นนี้มันใช้เวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงอุทยานแห่งชาติเขาสกแล้วค่ะ เพียงแต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งนะคะ ประมาณสัก 8-10 กิโลอ่ะที่มันเป็นทางขึ้นเขาลงเขาแล้วก็โค้งเยอะๆ แต่ก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ ก็เลยนำเส้นทางมาให้เพื่อนๆดู เพื่อเพื่อนๆจะได้เตรียมตัวในการเดินทางค่ะ หรือว่ากำลังแบบพิจารณาเส้นทางในการใช้สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมาที่พังงานะอาจจะยังไม่เคยเดินแต่ตอนที่แอนเดินทางมาที่พังงาแอนใช้เส้นนี้ทั้งไปทั้งกลับเลยค่ะ เพราะว่าแอนมาทางสุราษฎร์นะแล้วมาทางอุทยานแห่งชาติเขาสกแล้วก็เลยขึ้นมาทางนี้ก็สะดวกดีเพียงแต่ว่ามันจะโค้งเยอะหน่อย
แล้วลงได้
ก็เตรียมตัวการเดินทางกันดีๆนะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ
เดี๋ยวละ
7 กิโลใช่ไหมคะ
อืม ก็ขึ้นเขา7 กิโล
เออ
แต่มันไม่สุดนะมันยังมีอีกมันลงขึ้นไปแล้วลงแล้วเดี๋ยวขึ้นอีก
อ๋อ
มันจะประมาณ10 กว่าโลอ่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ 20มั้ง
อ๋อ
ที่มันเป็นโค้งๆแบบเนี้ย เออ ตรงนี้สวยนะ
ยังมีการหันมามองวิวด้วยนะ อันนี้เป็นเส้นทางที่เราออกมาจากkatathongนะคะ แล้วก็ขับเพื่อที่จะไปเขาศก ถนนชื่ออะไรจำไม่ได้อะเดี๋ยวต้องดูใน ถนน เราอยู่บนถนนหมายเลข4อีก 20 กิโลเนี่ยเราจะไปออกถนนหมายเลข415 อันนี้คือหมายเลข4นะเธอ
อืม ทางลงแผ่นดิน
ทางหลวงแผ่นดิน
มิตรภาพ
อันนี้เรากำลังอยู่ที่จังหวัดพังงาค่ะ
มุ่งหน้า สุราษฎร์
มุ่งหน้าไปจังหวัดสุราษฎร์ธานี จุดหมายก็คือ
แต่ว่าเราเข้าทางเขื่อนรัชประภา
รัชประภาใช่ เราจะไปที่เขื่อนรัชประภาค่ะ
เส้นทางเหมือนอยู่เหนือเลยอ่ะ
ใช่
ไม่เหมือนอยู่ใต้เลยเหมือนอยู่เหนือ
ใช่ เพียงแต่อากาศไม่เย็น เท่า แต่ก็เมื่อเช้านี้ประมาณ24-25 องศาเนาะตรงที่เราพัก เราดูแล้วอ่ะมันมีหลายเส้นทางอ่ะที่จะให้เราไปอ่ะ แต่ว่า เส้นทางเนี้ยมันใกล้ที่สุดเนาะ
ใกล้สุดไม่ถึง 100 โล
เออ เส้นทางตรงๆก็มีนะ แต่ว่ามันอ้อมไปไกล
มันจะไกลหน่อย
เราก็เลยดูแล้ว ก็มาขยับใช้เกียร์ เขาเรียกเกียร์อะไรนะ ที่เวลาลงเขาเออ
shift เป็น manual แล้วก็ใช้เกียร์ต่ำๆ
ใช่
สำหรับรถเกียร์ออโต้ที่สามารถ shift เป็น manual ได้ แต่ถ้ารถออโต้เกียร์ออโต้ที่ shift เป็น manual ไม่ได้ก็น่าจะปรับไปที่ D3 D2 อะไรแถวๆนั้น ช่วงขึ้นช่วงลงแล้วแต่จังหวะ
อันนี้เป็นรถส่งของแน่เลย
อืม
จุดชมวิวเขานางหงส์อยู่ซ้ายมือ นี่ไง นี่คืออะไร อ๋อ เป็นวิวภูเขาค่ะทุกคน อ๋อ ข้างบนนู่นหรอ
ต้องขึ้นข้างบน
อ๋อเหรอ
มาไม่แวะเนาะ
ไม่มาค่ะ
เพราะเราก็อยู่ตรงนั้น
เห็นเมื่อวานคนเยอะทุกจ้า
อืม
เห็นเมื่อวานคนเยอะมากเลย
พอเขาก็จอดแล้วก็เดินขึ้นไป
ใช่ใช่เมื่อวานตรงนี้คนเยอะ เอ๊ะเมื่อวานเราขับมาทำอะไรแถวนี้วะ
เราไม่ได้ขับมาแถวนี้เรามาวันมาเลย
อ๋อ
นี่เริ่มลง
อืม ลงเขาแล้วนะครับ
เริ่มลงเราก็จะใช้เกียร์ต่ำพยายามใช้เบรกน้อยๆ ลงยาว
จากจุดชมวิวเขานางหงส์
3 ถึง 4 กิโล
ก็ ลงยาว
ประมาณ4 กิโล
ลาดชัน
3.5 ตีไป4
แล้วก็
ทางลงก็จะโค้งๆชันๆหน่อย ไม่มีอะไร
อันนี้ลงใน YouTube ให้ดูดีกว่า ยาวๆแบบเนี้ยเผื่อใครอยากเข้าไปดู ถ้าลงใน Facebook มันจะ อุ้ย ตอนนี้คือขอนั่งเฉยๆอะทำอะไรไม่ได้แล้ว จะอ้วก เปิดแอร์เย็นๆหน่อย <laughs> อีแม่จะไม่ไหวแล้ว แต่วิวสวยนะคะเส้นนี้ อ๋อ อันนี้อยู่ที่เกียร์อะไรนะ
เกียร์สาม
เกียร์สาม
D3
D3
ก็สลับกับ D2
อืม ถ้าเกิดรถเกียร์ออโต้ที่มันปกติมันก็ลงมาได้แค่สองเกียร์ใช่ปะ
อืม
เหมือนขับไอ้นี่เลยอะเกียร์ manual อะ
แบบเดียว
เกียร์กระปุกอะใช่ไหมเรียกเกียร์กระปุก
อืม
แต่ว่าเส้นนี้ไม่มีไฟเลยนะ
ไม่มีไฟกลางคืนอย่ามาเลย
อืม ไม่มีไฟแล้วก็ไม่มีรถด้วย
เพราะว่าจังหวะโค้งมันรับตา
แต่ไม่มีสิบล้อ
กลางคืนเราอยาก มีนะ
เฮ้ยเออเคยเห็นไหมว่า
เมื่อวานตอนวันที่เรามาทางนี้มี10 ล้ออยู่หน้าเรา
แต่ว่าช่วงหน้าฝนน่ะ ไม่ก็น่ากลัวนะไม่แนะนำเพราะว่ามันเนี่ยมันอยู่ใกล้ ดินมันจะลงมาสไลด์ลงมาเห็นปะ เวลาฝนตกอ่ะ เหมือนอยู่แม่แตงเลยค่ะ เหมือนไหม
อืม
แม่แตง พยากรณ์อากาศบอกว่าวันเนี้ยมันจะมีฝนตกหนักตั้งแต่บ่ายโมงประมาณ2-3 ชั่วโมงค่ะ
น่าจะหมดแล้วแหละเหล็กโค้ง
ตั้งแต่ที่พังงา ที่นี่ที่เขาสกนี่ก็มีนะคะ แล้วก็หลังจากที่เรากลับไปเนี่ยที่พังงาก็บอกว่ามีฝนตกทุกวันเลยนะ
อืม
แต่โชคดีที่เมื่อวานเราไปออกเรือแล้วฝนไม่ตก
แดดดีเลยแหละ
ใช่
ร้อนเปรี้ยง <laughs> แต่สวยนะมาทะเลมันต้องร้อนร้อนมันต้องร้อนร้อนแดดดีๆอะมันจะถ่ายรูปสวย เพราะมันจะได้แบบ เหมือนได้ feel อะได้อารมณ์มาทะเลอะแต่ถ้ามาทะเลแล้วมันไม่มีแดดนะ โอเคมันอาจจะไม่ร้อนเที่ยวสนุกแต่มันไม่ค่อยสวยอะนะ ทรายไม่ขาวอะถ้ามันไม่ร้อนจริงๆอะ ทรายมันจะเทา แต่เมื่อวานเราเจอแบบทรายขาวจั๊วะ
แต่เมื่อวานฟ้าสวยจริงเพราะว่าน้องที่ฟอนต์นะบอกว่าฟ้าสวย
อืม
เมื่อวานฟ้าสวยมากทะเลสวย ดีใจได้ไปเห็นแสง ตอนที่สวยมาก โอ้ สวย อันนี้ลงเขาอีก1 กิโลเป็นทางลาดชัน
ประมาณรวมทั้งหมดทั้งขึ้นทั้งลงน่าจะประมาณ10 11 12 กิโลได้
อืม
หูอื้อไหม
อืม
<laughs> เดี๋ยวดอก
พูดถึงที่โรงแรม katathong เมื่อกี้เขาก็อาหารเช้าอ่ะเขาฟูมากเลยนะ
ก็คือ
คือต่อให้แขกจะน้อยจะมากยังไงอ่ะ อาหารเช้าเหมือนกันทุกวันเลยนะ
อืม
ก็คือเขาจะมีเป็น main เนี่ยเป็นสลัดบาร์
อืม
เป็นสลัดบาร์แล้วก็เป็น กระปุงกาแฟกาแฟที่แบบว่าเป็นกาแฟสดให้เราเลือกนะเป็นเครื่องชงให้เราชงเอง
ให้เราชงเองด้วย
แล้วก็มีแบบว่าน้ำ มีบาร์น้ำมีน้ำส้มคั้นมีน้ำผลไม้มีนมมีโยเกิร์ต คือมีทุกอย่างแบบ full ไว้เลยอะ แล้วก็มีไส้กรอกขนมปังอะไรคือเป็น main อะแต่ สิ่งที่ คือถ้าเราอยากจะกินอะไรเราก็สั่งเป็นตามสั่งได้เลยเนาะอย่างพี่สั่งเป็นกะเพราไข่ดาว
คืออย่างนี้ อาหารเช้าที่เขารวมอยู่ในเซตเนี่ย เขาจะมีให้เราตักทานเองก็จะมีพวกไข่ดาวไส้กรอกแฮมและมีขนมปังมีกาแฟมีสลัด ส่วนอาหารหนักประเภทข้าวผัดข้าวต้ม อะไรพวกเนี้ยเขาให้เราสั่งเพิ่มเลยเขาจะ
เออ ใช่เราอยากกินเราสั่ง
เราอยากทานอะไรเราก็สั่งเพิ่มแล้วเขาก็จะทำให้
ใช่แล้วเขา ก็ไม่ได้ limit เราเนาะ
อืมถ้าเราไม่พอเราก็สั่งเพิ่มอีกได้คิดว่านะแต่จานเดียวก็
ใช่ใช่ อิ่มมาก
ไอ้จริงๆไอ้ที่เขาจัดมาเป็นถาดๆอะที่เป็นพวกไส้กรอกหรือว่าไข่ดาวเนี่ยจริงๆก็อิ่มแล้วนะ
อ่า ใช่
จริงๆจริงๆแค่นั้นก็อยู่แล้วสำหรับมื้อเช้านะไม่รู้นะแต่บางคนอาจจะกินได้เยอะนะ
อืม
แต่สำหรับ เราอะเราแค่นั้นเราก็อยู่แล้วนะ
คือโอเคเลยอะ
อืม
หมดแล้วนี่
หมดแล้วไม่มีแล้วทางราบแล้ว
นะเหลือข้างหน้าอีกนิดนึง โอเคอันนี้ก็เป็นทางราบ เหลืออีกกี่นาทีอีกชั่วโมงนึงโอเคเดี๋ยวไลฟ์สดต่อ